ยินดีต้อนรับสู่ Isuzu Mu X Active หลายคนสงสัยว่ารุ่น Active มีสีนี้ด้วยหรือ เรามาดูรายละเอียดกัน ล้อแม็กขอบ 17 สเปคจากโรงงาน มีบันไดข้างทำให้ขึ้นรถได้สะดวกสบาย ไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มความสว่างและความปลอดภัย ไฟท้ายแบบ LED ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างทำให้เห็นขณะเลี้ยวชัดเจน ในรุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำดูดุดัน โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED แรปหลังคาสีดำมาตรฐานสติกเกอร์จาก USA อัพสติกเกอร์ทั้งคันด้วยสีแดงสดใสมาตรฐานมีการรับประกัน ดูภายนอกจุใจแล้วมาดูภายในกันบ้าง กระจกขึ้นลงไฟฟ้าและปรับด้านข้างด้วยไฟฟ้า ปรับไฟสปอตไลท์หน้าด้วยระบบไฟฟ้า 4 ระดับในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทเสียบบิดสตาร์ทในรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าพิเศษสีดำส่วนด้านบนณจุดนี้จะเป็นที่เปิดดึงขึ้นเพื่อพับเบาะให้คนนั่งด้านหลัง ไอรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบเปิดเองแต่น้ำหนักเบา เบาะสองแถวหลังสามารถพับได้เป็นแนวราบ ใส่ที่นอนปิกนิก นอนได้สบาย เครื่องเสียงจอทัชสกรีน 7 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยระบบขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮเบรกเบรกอัตโนมัติขณะติดไฟแดง ควบคุมการทรงตัวระบบลงเขาอัตโนมัติและดับเครื่องยนต์อัตโนมัติไอรุ่น Active จะมีถุงลมนิรภัย 2 จุด ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรกและเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก ค่า 1,114,000 บาท สีขาวมุกเพิ่ม 12,000 บาท